สวัสดีท่านกันด้วยนะครับอยู่ในเกมผู้จัดการซอมบี้กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นด่านเมืองที่สาบสูญผมก็แอบเล่นไปแล้วบางด่านก็ได้ตัว เอ เค อี อี มา ความสามารถของมันก็คือจะยิงออกไป คือถ้ามาเล็ดคือถ้ามันมีซอมบี้อยู่ข้างหลังเมล็ดดำมันจะกระเด็นไปด้วย คือเล่นมันจะกระเด็นไปโจมตีซอมบี้ข้างหลังด้วยไม่โจมตีแค่ซอมบี้ข้างหน้า แล้วก็เจอตัวซอมบี้ถือร่มซึ่งความสามารถของซอมบี้ถือร่มก็คือ มันสามารถ กันตัวกันความสามารถจากเจ้าตัว ซอมบี้เอ๊ะจาก เอ เค อี ได้ อัพเวลเนี่ย โอ้โห เพิ่มมันเยอะมากเลย จะต้องไฟตัวจะเป็น กุหลาบมาแล้วกัน เอิม เอา แล้วยิ่งหลีดเนี่ย skin ใหม่ ขอนับเลย บักชอยอะไรวะสองหัว บักชอยเอาออก อะไรยิ่งหลีดดีกว่า เก็บเก็บได้ประมาณด้วยเบาหน่อย โอเคงั้นต้องเอาทานตะวันสองหัว ทานตะวันสองหัว กับกับดักระเบิด ทีนี้ เอาคุณรู้เอาเพิ่งเห็นเขาให้ทุเรียนมาเลย ทุเรียนมามากกว่ามาก็จะเป็นแทงทำ damage ได้แต่ว่าจะเลือดน้อยกว่าแทงทั่วไป มาเล่นกันไหม เร่งความเร็วมันยังช้าๆอยู่เลยมา กับดักระเบิดตรงนี้ได้เงินด้วย โอเคเดี๋ยวมาอีก ทานตะวัน ทุเรียนนี่เหมือนทุเรียนนี่ผมเคยลองเขาเขาให้เล่นในด่านเก้าคนตัวนี้โหดมากตอนในด่านเก้า เฮ้ย กับดักระเบิด ทุเรียนก็โจมตีไปเลยข้างหน้าเนี่ย โอ้โห ทุเรียนคือถ้ามันร้าวเรามาใส่ทุเรียนเข้าไปยัดเพิ่มปุ๊บให้มันหายร้าวได้อะ แปลกๆแต่จริง เอาไว้ในวิจัยเหรอ เอาวิจัยสาววีด้วยโอ้โหซอมบี้ถือรอบตรงนี้ ตัวอันตราย กุหลาบมาหน่อย กับดักระเบิดมาตรงนี้ เอิม เอิมกุหลาบอีกตัวนึง ขอโจมตีหน่อย กูเลยก็คอยแทงโจมตี เออกับดักระเบิดออกมาระเบิดมาเลยตุ้ม ตรงนี้ก็มีอันตรายอยู่ ก็พีเตอร์ไฟ กับดักระเบิดก่อน อันตีนะอันตีเถอะ เยี่ย ทุเรียนน่าจะขุดได้นะดูแล้ว ตอนนี้ก็ต้องใช้ทุเรียนกันซอมบี้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เอิม เฮ้ยอยู่ใกล้เกินไปแล้ว ไฟฟ้าช็อตเลย เออตัวนี้ถือว่ามันโจมตีช็อตไปด้วย ไม่รอดเลยวะ เอ เค อี อี ว่ะโจมตีได้ เขาต้องถือว่ามันจะชอบกันพวกกระสุนจากตัว แนวยิงมันนะ โอเคตอนนี้ ดึง ดึง โอเคเรือไฟมาอีก โหกับดักระเบิดเลยดูไหม ดึงเฮ้ย ทุเรียนตรงไหนดิ ยัดเข้าไปให้ทุเรียนดีกว่า เอากระป๋องเหล็ก โอ้โหตัวกระป๋องอีกอันตรายแล้ว อืม ต้องเอาตัวโถพิจิตเตอร์ไฟอ่ะ เพลิง โอเคเร่งความเร็วไปเหมือนเดิม อืออือ ดึบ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  นี่โอเคอีมาระเบิดไปเลย เอิมถือลมแล้วต้องใช้ท่านี้ไป ไม่รอดแล้ว มันกันได้ใช่ไหม แล้วก็ใช้กุหลาบไปเลย โอ้ยมันมาอีกแล้วกุหลาบผมว่าความสามารถมันก็ไม่มีแล้วจากยิงไปสองครั้งอะโห ถือพั่วมาอีกแล้ว นี่ต้องไปก๊อปปี้เออ โอ้ยอีก เยอะ ตายเรียบร้อยทุเรียนมาแล้ว แทงที่ไม่ดีมากแต่น้อยก็ทำ damage ได้ โอเค ตาต่อไปก็สิบสองสิบสามนะถ้าเกิดคลิปคลิปมันยาวไปก็สิบสองพอ เรื่องเช้าผมไม่ค่อยลงทีก็ไม่ต้องแปลกใจผมไปโรงเรียน มาต่อไปเลยอะ New Level ผมปิดไปอยู่โฆษณาไม่มาหรอกเออ โอ้นึกว่าอะไรเกมค้างอะไรหรือเปล่ามา มา ก่อนจะไป New Level รับ quest ก่อน เออเอาเออตรงนี้เปิดมา ได้เงินมาซาเอเคอีซาทุเรียน โอเค สิบเอ็ด เริ่มต้นได้ มาสิบเอ็ดตัวขอโทษไหม ตัวอะไรนะ ซอมบี้แมลงปอเหรอ อืมกลับอ่ะนี่มากับดักระเบิดมันมาตัวตัวต้นสองตัวต้นเกมที่ดี พิจิเตอร์ไฟ เอเคอีกุหลาบ สองช่องก็เอา ทุเรียนมาดีไหม ไม่เอาอ่ะคอนัทดีกว่า ตัวนี้ก็ข้าวโพดมาสตันดีไหมข้าวโพดดีกว่า มา เดี๋ยวคอยเกมเพื่อความไว จะมีตัวอะไรผมมาให้เราตกใจโอ้โหก่อนไหม ไม่น่ามี อ๋อมาเรียบร้อย นี่วิธีต้นเกม ที่ดีที่สุดในตอนนี้ หนึ่งละมา แมลงปออยู่ไหนผมมาเลย ซอมบี้แมลงปอ เออ อืม กับดักระเบิดตรงนี้ แมลงปอจะไม่ใช่ตัวที่สู้ง่ายๆแน่เลยเอาวางผิดตัวซะเถอะ ถึง มาเฮอีมาแล้วกัน เออกับดักกับดักระเบิด โอเค โอเคอีอีต้องแบบทางตรงนี้เลยแล้วกันเอาไปเลยทาง มานี่มาอีก โอเคอีตัวหนึ่ง เอาระเบิดงอกมาแล้ว โอเคทำไมตานี่มันสวยช้าๆเลย ตามตัวจะตัวแมลงปอแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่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 เออโอ้โห พูดโอ้โหตัดปุ๊บเจอปั๊บเลยอะ มาไม่น่าโหดมากหรอกแมลงปอเฮ้ยเฮ้ย แมลงปอแล้ว เฮ้ยทำไมอ่ะเออ อ๋อแมลงปอเหมือนกับเป็นเกราะป้องกัน งั้นขอทับได้ไหม เออ มาทางนี้ได้ไหม เผาไปก็จบแล้ว แล้วแมลงปอเหมือนแบบเหมือนกับเป็นเกราะป้องกัน โอเคเก็บมาอีกอุ้ยตัวนี้พวกนี้มาแล้วไปมา ต่อเลยโอเค มายังไม่มีเหตุการณ์เลยน่าตกใจมากโอเคเชตีเถอะ ยิงไปหลากหลายกระสุนอย่างแรง เออแกถอนถอนเลย มีแต่ก็ออกแล้วใส่ใหม่ก็จบแล้ว ไปฟาร์มเงินอย่างดีเอาเอา มา ตัวนี้มาข้าวโพดมาดีไหม ข้าวโพดมาหน่อยกุหลาบ นี่ เออเอากุหลาบออกหาพี่เตอร์ไฟไปดีกว่า เอาพูดนะ เอ เค อี ไป โอเค เอ เค อี ตรงนี้ อุ้ยวันนี้แมลงปอจะมาไหมแมลงปอมาอีกแล้ว โจมตีเลยมันให้แมลงปอมาได้ เออตัดตัดมันจบไปแล้วกัน ส่วนอย่างที่สองก็ไม่น่ามีอะไรสนใจนะจากเก็บดวงที่ได้ห้าพันสัตว์เหรออุ้ยตัดตัดไปจับจบจับจบเดียว โอเคเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็จบคลิปเรื่องนี้พอโอเค ได้ดีมาบ๊ายบาย